สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาเอฟซีไปเอาเลขเด้อมื้อนี้ พ่ออาทิตย์เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
โอ้ย ว่าสิส่งกาแฟ กาแฟกัน
โอ้ ก็เหลี่ยมมาบๆ แท้มื้อนี้ เป็นจั่งใด <laughs> รู้สึกดีติเฒ่า
ไคแหน่จักหน่อยแหม
ส่งกาแฟให้แม่พิมพ์ติมื้อนี้ บำรุงสุขภาพอีกแล้ว
เอา คนวัยนี่ก็ต้องบำรุงจักหน่อยแหละเนาะ
คนวัยนี้จะบำรุงตัวเองแม่นบ่
ตายไปก็ไปนำบ่ได้เด้อเงิน
ตายไปแล้วก็เขาเอาใส่ปากให้ 5 บาทนี่ล่ะ
อยากหยังก็กินแหละ
อยากหยังก็บำรุงเด้อ เอฟซีมาเด้อ มากินกาแฟนำแม่พิมพ์เด้อ
กาแฟถังเช่า จ้ะ หลายอย่าง 29 ชนิด
เอา พ่ออาทิตย์จัดการส่งเลยเด้อ แม่พิมพ์จะไปถ่ายเอฟซีเบิ่งเลขเด็ดเลขดังเฮา
กำลังส่งกาแฟนี่ล่ะ ส่งกาแฟของอันแม่พิมพ์เพิ่น
ก็ฝันดีดีเมื่อคืนนี่ จุดธูปขอ จุดธูปขออันเศรษฐีวินสันนั่นน่ะ ต้นที่ออกว่าเป็นเผือกนั่นแหมพ่ออาทิตย์ แม่พิมพ์เลยไปเสี่ยงเลข
จุดเมื่อคืนนี่บ่
แม่น ได้ตัวเลข
ได้ตัวใดล่ะ
ได้ตัวเลขแล้ว บัดนี้ก็เลยเอาไปเขียนไว้ใต้หมอนจ้ะ เขียนไว้ใต้หมอน ก็เลยไปฝันดี ก็เลยจะเว้าสู่เอฟซีฟัง เดี๋ยวเว้าแล้วก็สิพาออกไปหาเลขคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เพราะมาเป็นแนวทางให้กัน
นี่
ได้แล้ว น้ำ กาแฟแซ่บ
จะสิเอาน้ำใส่ขวดนี่ให้แม่พิมพ์
เดี๋ยวแม่พิมพ์ไปถ่ายตัวเลขมาให้เอฟซีเบิ่งนำกัน เดี๋ยวสิไปเอาตัวเลขมาให้เบิ่งกะ เอา พ่ออาทิตย์กำลังสิอันบำรุงแม่พิมพ์อีกแล้ว
เสริม
อาหารเสริมให้แม่พิมพ์ ย้านแม่พิมพ์บ่งามเพิ่นว่า
เสริมคลอโรฟิลล์ให้แม่พิมพ์
<laughs> บ่ต้องใส่หลายเด้อ อัน เอาพออันนี้ซื่อๆ
ใส่บ่หลายดอก ใส่นิดเดียว
พอให้เป็นสีสวยๆ เลือดลมเฮาสิได้เดินดี หน้าตาผิวพรรณสิได้อ่องตอง
กินพอมี
หายใจก็สิได้อิ่มๆ จักหน่อยแหน่
บ่แน่นท้องปานใดเด้อล่ะ กินไข่
เลือดเฮาบ่เหนียวแล้วก็คืออีหยังก็ดีๆ จ้ะ
นี่ล่ะแม่พิมพ์
เอาเขย่าเลย
ชิมเบิ่งนี่ล่ะ
เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ บ่ยาก
ง่ายๆ กินง่ายๆ
พ่ออุทิศไปเอาอันสมุดมาเขียนเด้อ เอาสมุดมาเขียนเลข นี่แหละจ้ะ อาหารบำรุงสุขภาพแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ
นี่แหละ
เรียบร้อยแล้ว ผสมแล้วแล้ว เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางไปหาตัวเลขมาให้เอฟซีจ้ะ เฮาสิได้รวยๆ ไปนำกันทุกคน เอฟซีเบิ่งโลด ทองเป็นราคา เลขก็สิถืก ผู้ใดซื้อทองไว้หลายๆ ก็ไปขายสิได้หลายขนาดช่วงนี้ มึงดูต้นอันนี้แม่พิมพ์เอิ้นต้นเงินไหลนองทองไหลมา แต่ว่าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นลิ้นมังกร แต่เพิ่นซี้ก็ซี้เข้าเฮือนแม่พิมพ์เด้อ เพิ่นไปอัตโนมัติเลยจ้ะ เพิ่นซี้เข้าไปทางในเฮือนเพิ่นนะ แสดงว่าทองเงินทองสิหลาย นี่ก็คือกันจ้ะ ซี้เข้าไปในเฮือนพุ้นนะ ไว้พิมพ์เว้าเอาได้ เพราะที่ก็แม่พิมพ์จะเป็นคนมีเซนส์อยู่จ้ะ ถ้าอีหยังดีๆ จะเข้ามา จะเห็นปรากฏการณ์โลด กำลังเขียนเลขให้เบิ่งเด้อจ้ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องผู้อุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย มีหยังก็เล่าสู่กันฟัง แบ่งปันกันจ้ะ เฮาสิได้รวยๆ นำกัน เฮงๆ นำกันทุกคน หันมาเลย บ่ต้องไปหันไปทางอื่นละ
นี่แหละแม่พิมพ์เพิ่นก็ขออันเลขอยู่ต้นหยังก็แม่พิมพ์
ต้นเศรษฐีวินสันจ้ะ นี่ละวันพระมื้อคืนแม่พิมพ์แล้วจุดธูปขอ จุดธูปเก้าดอก เนี่ยนะ ที่เห็นเป็นตัว
อิหยังเจ้าดึงอิหยังขึ้นมานั่น
ก็ยังว่า อันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ก็เฮาอีกแล้ว ยังว่า
อ๋อ ดอกไม้ โอ้ มันออกดอกต้น
ออกดอก ออกดอกสองดอก นี่จ้ะ ออกดอกสองดอก สองดอก บาดนี้มีลิ้น นี่เป็นเผือกออกมาจั่งซี้ หมายความว่าจั่งใด จั่งว่าแม่พิมพ์ตื่นเต้นแล้วนี่
หมายความว่าสิมีโชคนั่นแหละ
สิมีโชคลาภใหญ่ ตอนนั้นวาสนาสามต้นนี่ออกดอกสามพวง ตอนนั้นพระอุทิศโชคเขาอย่างคัก บาดนี้เป็นนี่จ้ะ ต้นเศรษฐีวินสัน
อ๋อ อันนี้แม่พิมพ์เลยจุดธูปขอ
จุดธูปขอนี่เด้
ใส่กันนะ
นี่เด้พระอุทิศ
ใส่
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
ตัวใดเบิ่งเด้อ พระอุทิศก็บ่ทันได้เห็น
ขอเป็นมื้อคืนนี้
890
นี่ละจ้ะ 890 เลขสวยมากเลย
เพราะว่าออกดอกก็เลยขอโชคนำเพิ่น
แม่นจ้ะ เพราะว่าเฮา
เอา บ่ฮู้ว่า
จะตีตัวใด
มันก็บ่ได้ตียาก แล้วก็ตี นี่ละจ้ะ 8998 นั่นตัว
ก็เท่านั้นแล้ว แต่ว่าสิซื้อได้บ่ 90 พาไปซื้อไว้ เฮา มื้อนี้สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างคักเลยจ้ะ ก็ 098 ก็ได้เนาะ 890 ก็ได้ เพราะว่าเลขตัวนี้นำมานี่งวดที่สาม เลขเฮานั่นบ่เกินสามงวดตั้งมาทันทีเลย
นี่ล่ะแม่พิมพ์เพิ่นขอ
งวดที่สาม บาดนี้ไปฝันดีพอเมื่อคืนนี่ ฝันดีดี จังว่าสิเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะ
ฝันดีก็สิมีโชคตอนต้นเนาะ
เพราะว่าแม่พิมพ์ไปเขียนเลขเสี่ยงไว้ใต้หมอน แม่พิมพ์ก็เลยไปฝัน จังว่า เอ้า บ่แม่นแม่นหรอก แต่ว่าตัวเทิงๆ นี่มักแฮงแล้ว
แสดงว่าโชคใหญ่แล้วครับเนาะซั่น
จ้ะ สาธุ ให้โชคให้ลาภอีหลี ก็ให้เอฟซีทุกคนมีโชคมีลาภนำเด้อ ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชค ช่องแม่พิมพ์พารวย แล้วก็ธุรกิจใหม่ที่แม่พิมพ์จะเฮ็ดนี่ ก็ขอให้สำเร็จ ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ที่ได้ไปเฮ็ด ไปแจก ไปให้พี่น้องเฮาได้กิน รักษาสุขภาพทุกคนจ้ะ สาธุ ได้บุญสายบุญหนุนนำเนาะจ้ะเนาะ
จังใดก็ขอนี่แหละเนาะ แม่พิมพ์เนาะ ขอให้เพิ่นออกตัวนี้นะ ตัวแม่พิมพ์ขอนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันเอฟซี ถ้าแม่พิมพ์เพิ่นดวงดีแล้วเด้ สองสามงวดมาแล้วเด้ เพิ่นก็ขอจังซี่ล่ะ 890 ถ้าว่า 0นี่เนาะคันแม่นพระอุทิศเบิ่งก็สิว่าเป็น690นี่ก็สิ60ก็ได้ เพราะเลข6เลข9ก็เลข6ตัวเดียวกันเนาะ FC เนาะ เบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพระอุทิศสิเขียนให้เบิ่งใหม่ นี่แหละมีแนวใดดีๆพระอุทิศก็แม่พิมพ์ก็สิ เอาสู่พี่น้องเขาฟัง จังว่าแม่พิมพ์เพิ่นฝันดีเพิ่นก็ เลยเว้าให้พระอุทิศฟังว่าเอ้า ว่าสิเว้าสู่ FC ฟังแม่พิมพ์ว่าซั่นพระอุทิศซั่น จ้ะ
เด้อพี่น้องมากินกาแฟนำกัน กาแฟบำรุงสุขภาพมีตัวเลขจ้ะ ตัวเลขเด้อ
นี่แหละแม่พิมพ์กำลังสิเขียนตัวเลขให้ FC เบิ่ง
16มักแต่วัน หลงๆลืมๆลงไปกับพี่ๆถูกๆก็ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะบางเทื่อแม่พิมพ์ก็หลายอย่างหลายสิ่งก็สับสนจ้ะ
มันก็ เรื่องธรรมดาล่ะ
ตอนนี้แฮงจะไม่เฮ็ดธุรกิจออนไลน์อีหยังอีกแม่พิมพ์ใส่สมองอย่างเดียว นี่แต่นี่ก็ยังเป็น6แล้ว <laughs> เก้ามันบ่ดิ เลขมันเป็นตัวใดก็เฮือในอัน
8
8เป็นบ่จ้ะ8
8 9
9
0
0บ่จะจับคู่บ่ต้องจับดอกอีจี้จับเอาโลด อันต้นเศรษฐี เศรษฐีให้โชคเด้อ เขียนถือบ่ถือ
ถือบ่ถือกัน
ถือบ่ถือก็อันนิดหน่อยจับ
เอาตัวเลข เอาตัวเลขโลด
จับเอาในเด้อจ้ะบางเทื่อก็ได้ก็บางเทื่อตรงหลายมันก็ คือว่านั่นล่ะบางเทื่อก็ต้องมีซิกแซกนิดหน่อย จ้ะ แม่พิมพ์ฝันดีพร้อมขึ้นเขียนตัวเลขตัวนี้ไปเสี่ยงประเทศ
ฝันว่าจังใด ฝันว่าจังใดเว้าสู่ฟัง
ฝันว่าคือเขาเจ้าไปไหว้อีหยังกันนี่หลายหลายคนเขาเจ้า มีเป็นกินเป็นเลี้ยงอีหยังกันบุนี่ บ้านนี้การ ลูก พ่ออุทิศแม่พิมพ์แล้วก็ลูกเฮา ขี่จักรยานไป จักรยานสองคันแต่ว่าพ่ออุทิศไปกับผู้ใดบุไปก่อนเด้พ่ออุทิศเลือกเอาคันที่ว่าแข็งแรงอะนะเอาไปก่อน มานี้แม่พิมพ์กับลูกชายหั่น ก็ได้อีกคันหนึ่งเป็นคันคือจัง จักรยานอีหยังเพิ่นบุนี่เป็นคือของ เป็นยากๆนั่นล่ะลูกก็เลยขับแม่พิมพ์ก็ไปยืนอยู่เสร็จละยืนสูงสูงถ่วมหัวลูกเลยเด้แม่พิมพ์ก็จับบ่าเขาเนาะลูกเป็นผู้อันทีไปจังสีนะแม่พิมพ์ก็ยืนจับบ่าลูกมันจักรยานก็เป็นคือจังอันเฮ็ดยากๆไปนะแต่ว่าลูกก็พาถีบถีบถีบไปขึ้นเนินขึ้นหยังไปขึ้นไป แม่พิมพ์ก็จับบ่ล้มเด้ว่าโอ้ยสิล้มบ่ลูกสิล้มบ่แม่พิมพ์ว่าสิจับบ่าลูกชายนะบ่ล้มพาแม่ไปถีบไปเอ้า บ้านนี้ขึ้นเนินขึ้นหยังก็ขึ้นไปได้ มาที่นี่ไปฮอดบ้านหลังหนึงแม่นบ่ บ้านหลังหนึงมีสระน้ำสระน้ำมันมีบันไดเขาเจ้าบันไดขึ้นไปเทิงเฮือน เขาเจ้าเจ้าของบ้านที่เรียกว่าเขาบ้านบ่อยู่บ่ซั่นดอกป่ะลูกชายน่ะลงไปอาบน้ำแม่แม่ให้ผมอาบน้ำก่อนเด้อว่าซั่น
อืม
ให้ต้นอาบน้ำก่อนลูกชายลงไปอาบน้ำหน้าม่อมแม่มไรแม่วะก็ล้างหน้าล้างหยังออกเนี่ยลูกลูกก็เลยเอาน้ำล้างหน้ามุดเอาน้ำล้างไปเนาะมันก็เลยสะอาด หน้ามันน่ะบ้านนี้เจ้าของบ้านย่างลงมาจากเฮือนที่แรกว่าบ่มีเจ้าของบ้านอยู่มันบ่เจ้าของบ้านลงย่างลงมาจากเฮือน แม่พิมพ์กับลูกกันอยู่ในน้ำอาบน้ำอยู่ในสระนั่นล่ะสระเพิ่นอยู่ติดบันไดเฮือนเพิ่นขึ้นไปจังซี่ ก็เลยเอ้าเจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ตัวนี้ป้าลูกเขาขึ้นเถอะว่าซั่น ขึ้นเถอะว่าซั่นก็เลยพากันย่างขึ้นมาเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก เจ้าของบ้านนั่นมีผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ผู้เฒ่าอะนะผู้เฒ่า บัดนี้เพิ่นคือจังเพิ่นไหว้สิไหว้อีหยังมีบักสมมีอีหยังหลายๆน่ะนะเพิ่นไหว้เป็นมีมองมีบักสมผลไม้หาอย่างมองมีบักสมผลไม้หาอย่างสินะบัดนี้มันก็เป็นหนทางอ่อนหลอดไป แม่พิมพ์กับลูกก็พากันย่างไปนำหนทางย่างไปเพิ่นก็มีผลไม้ว่างอยู่นั่นล่ะพออุทิศซ้ำนั่นล่ะก็เลยตื่นขึ้นมา
อืม
ก็
ฝันดีท่านแล้วกันวานท่านเนาะ
เลยว่าฝันดีได้อันลูกก็ได้ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแม่พิมพ์ก็ลงไปอาบน้ำใสใส
บ้านนี้อันเสี่ยงเลขตัวใดบัด
เสียงเลขตัวนี้ลงให้ FC เบิ่งเลย
หั นหมุนหมุนมากกันนะ
จ้ะ แต่ว่าดีใจก็เลยสิเว้าสู่กันฟัง
เออแม่พิมพ์เพิ่นเสี่ยงเลขตัวนี้นะเพิ่นได้ฝันดี890
จ้ะ 890งวดวันที่16มีนาคม65ต้นเศรษฐีเพิ่นก็ออกดอกสองดอก แล้วก็เป็นอันเผือกเนาะของที่เนาะเป็นเผือก
เป็นสีเผือก
เป็นสีเผือกเป็นขึ้นลินนี่แหละจ้ะ แต่ FC สิแปลว่าจังไดเบิ่งนำกัน
นี่ล่ะแม่พิมพ์เพิ่น ขออันขออยู่ต้นเศรษฐีวินสัน
แล้วก็ธูปที่แม่พิมพ์เอามาจุดนี่คือแม่พิมพ์ได้ธูปมาแต่ ภูคำชะโนดเด้อจ้ะ แม่พิมพ์ไป ตอนนั้นได้มา ก็เลยมาจุดเมื่อคืนนี่ขอยกใส่หัวใส่เกาแล้วล่ะ เลขออกมาเป็นตัวนี้ก็เลยว่าเลขตัวเนี้ยแม่พิมพ์นำมา นี่งวดที่3นะพ่อทิศเนาะ6898เลขพวกเข้าอะนะ บัดนี้มันไปตรงกับเลขรถที่ห้องกลางงานเท้ารอท้าวเวสสุวรรณ
เออแม่น98
986
89 66 8 6 8 8ยังล่ะ6 8 6 9 นี่ล่ะมันก็เข้ากันพอดี
6896นี่ล่ะ ก็เลยเข้ากันกับ FC ก็แนมเบิ่งเด้อแต่ว่าที่ว่าแม่พิมพ์ฝันแต่ตองวันนั้นเด็กน้อยมาบอกใส่หูนั่น18นั่นล่ะ บานี้เลขรหัสของแม่พิมพ์ที่ไปทำธุรกิจตัวนี้038
038 083นี่ล่ะ
038แม่พิมพ์ก็เลยดีใจหลายงวดนี้เขาจะต้องรวยไปนำกัน
จ้ะ
ต้องรวยรวยอย่างเดียวเด้อ FC เด้อก็ให้ FC มีโชคมีลาภนำกัน
นะกินกาแฟน้ำกัน
เดี๋ยวที่จะไลฟ์สดเด้อมื้อแลงนี่ FC อย่าลืมติดตามเด้อให้กำลังใจแม่พิมพ์ไปกดโปกด ไลค์กดแชร์แม่พิมพ์แน่
ผู้ ผู้ใดมีหยังกะทักทายกันเข้ามา
มีหยังกะทักทายเขามาอันนี้ล่ะบำรุงสุขภาพจ้ะก็ว่าจะของกินดีก็อยาก
แบ่งปันแบ่งปันไป
บอกต่อพี่น้องอยากแบ่งปันกันบัดห่าเฮาจะ มีโชคมีลาภ
มีร่างกาย
มีร่างกายที่แข็งแรงเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะตายไปก็เอาไปบ่ได้ดอกเพราะคิดว่า หมู่ก็เลยทำธุรกิจขึ้นมาก็ไปฮอดโรงงานไปฮอดอีหยังเพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ
นี่แหละ
ไปเห็นสถานที่อีหยังก็คือโอเคท่านประธานไปเห็นผู้จัดการเห็นเบิดทุกคนเด้อ FC เด้อ
ก็เลยแบบ
ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดธุรกิจตัวนี้จะได้ขายออนไลน์นำก็แบ่งปันพี่น้องสุขภาพดี อันนี้แม่พิมพ์
บ่แพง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 
บ่แพงจ้ะ อันนี้แม่พิมพ์กินแล้วก็คือดีก็คือโอเคนะเพราะว่าที่กินแล้วดีก็คือโอเคผ่าน นั่นล่ะก็ให้ FC มีโชคมีลาภนำอย่าลืมมื้อแลงติดตาม รับชมให้แม่พิมพ์ให้กำลังใจนี่ด้วยจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ